สวัสดีจ้าวันนี้ก็พาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อจ้า ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel จ้ะ หน่อไม้ส้มเด้อจ้ะ ได้หน่อไม้มาแล้วเราก็มา ปอกเปียกออกจ้ะ ปอกเปียกออกแล้วก็มาเหลา เหลาให้มันขาวๆเลยพี่น้องเหลาเหลาเหลาออก เหลาแล้วก็มาสับ เหลาออก จะขาวงาม สับแล้วก็มี ถ่ายอัปเดตพี่น้องเบิ่งหากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อจ้าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่ง นำเด้อจ้าแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้า มื้อนี้ก็มีเฮ็ดหน่อไม้ส้ม จ้ะมามาสับหน่อไม้ส้มนำกัน สับหน่อไม้ส้มเด้อจ้า จ้ะ สับหน่อไม้ส้มพี่น้องสับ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  หน่อไม้ส้มไปพร้อม หน่อไม้ลายก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มนะพี่น้อง หน่อไม้ส้มเอาไว้กิน ยามแล้งนะพี่น้อง หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองไว้กินยามแล้ง แต่เราบ่ กินยามแล้งอ่ะ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็กินได้จ้ะเราบ่เฮ็ดเค็ม เฮ็ดพอดีพอดีนัวๆก็กินได้เด้อจ้าสองอาทิตย์สามอาทิตย์ ถ้าเราอยากกินโดนก็ไว้แล้งพู้นละ มันยาวก็สับปลายมันก่อน สับปลายสับปลาย สับปลายฝานเข้ามาเข้ามาเลยพี่น้อง ก็สั่นเข้าสั่นเข้า ให้พี่น้องให้น้องไม่ส้ม เอาหน่อไม้ออกก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินหน่อไม้อัดถุงไว้กิน เฮ็ดหน่อไม้ส้ม แล้วถ้าคลิปรุ่นเดี๋ยวมีหน่อไม้จะมาอัดถุงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มาหนึ่งอัดถุง สับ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 ฝาน หน่อไม้น้อยงามๆ หน่อไม้ไม่ส้ม ยำอาหารหน่อไม้ไว้กิน เป็นแต่มือกันแล้วนะพี่น้องนะ ไม่ได้เอาขากล้องขึ้นสูง พักกัน แดด บดนะ อันนี้แดดออกแล้วบ้านนี้พี่น้อง แดดแอมแซม ฝนก็บ่ตก แดดแอมแซมแอมแซม โอ้การ์ตูนพี่โน่ดังแรงจังเลย เข้า คลิปยายหมดแล้ว หลานกันนอนเล่นการ์ตูน
แล้วเสียงลง
เสียงดังเข้า YouTube ยายหมดแล้ว ฝาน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  ฝานเสร็จแล้วก็แช่น้ำเกลือด้วยพี่น้องแช่น้ำเกลือไปสัก สองสามคืนนี่พี่น้อง มันจะต้องมาคั่น ล้างน้ำ ออกแล้วก็คั่นน้ำเกลือแช่ ใส่ขวดก็ได้ใส่กระปุกไม่มีกระปุกก็ใส่กระปุก ไม่มีกระปุกก็ใส่ขวด บุญ แล้วก็แช่ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง เสร็จแล้วก็แช่น้ำพี่น้อง เดี๋ยวหมดในคลิปมันสิยาวโพด อ่า บ่ตัดต่อเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วแช่อีกสามมื้อจะมาคั่นให้เบิ่งเด้อบัดนี้ ขออันออกก่อน แช่น้ำพี่น้อง แช่น้ำเกลือ แล้วก็แช่น้ำ แช่น้ำ เกลือก็ใส่เกลือนี่เด้อจ้ะ เกลือเม็ด เกลือที่เป็นเม็ดใหญ่ๆจ้ะ โรยใส่เลย ปลุกเกลือปลุกเกลือ เกลือเม็ดใหญ่ๆจ้ะ เกลือเฮ็ดปลาแดกหน่อไม้ส้ม ใส่น้ำ แช่น้ำไว้จัก สามคืนเลยพี่น้อง จ้ะ แช่ไว้จักสามคืนจั่งเอามาคั้น น้ำเกลือออกจั่งค่อยล้างใส่กระปุก คั้นน้ำเกลือใหม่ แช่น้ำเกลือไว้แล้ว อีกสามมื้อเด้อพี่น้องเอ้ยจะมาคั้นให้เบิ่งเด้อ บ่ได้ตัดคลิปต่อเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ถ่ายเบิ่งสดๆโลด นี่แช่ไว้อีกสามมื้อ ยังสิมาคั้นให้เบิ่งเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าดีจ้ะ ตามรับฟังรับชม